สั้นๆกับพี่น้องประชาชนสักครู่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะมาร่วมให้กำลังใจโตโต้แล้วก็อยากจะมาพบปะกับพี่น้องชาวบางนาพระโขนงด้วยนะคะ ดิฉันอมรัตน์โชคปมิตต์กุลเป็นกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลภาคกลางค่ะ สิบเก้า จังหวัดนะคะ ก็วันนี้ในโอกาสต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่เสียสละวันหยุดในวันอาทิตย์นะคะ แทนที่จะเป็นวันพักผ่อน ก็เสียสละเวลามาร่วมกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ไม่ทราบว่าช่วงแรกทางทีมได้บอกไปหรือยังว่ามีความสำคัญมากแค่ไหนนะคะ เนื่องจากพรรคก้าวไกลไม่ได้ทำการเมืองเฉพาะเวลาที่ใกล้จะเลือกตั้ง เมื่อมีเสียงปรีเสียงปี่เสียงกลองว่าจะมีกฤษฎีกฤษฎีกาเลือกตั้งออกมาแล้วก็มาพบกัน แต่ว่าเราทำงานตลอดทั้งปีนะคะ เชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนในที่นี้น่าจะมีคำถามมากมายเกี่ยวกับการส่งผู้สมัครในเขตนี้หรือเปล่าคะ
ครับก็ยังไม่ทราบว่า
อยากชวนโตโต้มาคุยกันนะ
ได้ได้ครับได้ครับ
ค่ะ ก็ไหนๆเรามาเจอกันแล้วนะคะ อยากจะมาฟังมากกว่าวันนี้วันนี้อยากจะมารับฟังเสียงสะท้อนจากพี่น้องสมาชิกของพรรคก้าวไกลในเขตบางนาพระโขนงนะคะ
ครับ
เขตนี้เป็นเขตพื้นที่ที่พรรคก้าวไกลมีความภูมิใจมาก เป็นเอ่อเป็นบ้านของคุณธนาธรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ตอนสมัยที่เป็นพรรคอนาคตใหม่นะคะ เขตนี้ก็เป็นเขตมุ่งหวังของเราจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็ไม่ทราบว่าวันนี้อยากฟังเรื่องอะไรกันบ้าง อยากชวนคุยเราอาจจะใช้เวลากันสักไม่เกิน สิบห้านาที ยี่สิบนาที
ได้ครับได้ครับก็ขั้นตอนทางกฎหมายมันมันเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่แล้วตอนนี้เป็นขั้นตอนของพรรคที่เราจะมาพบปะสมาชิกในนามนานๆทีเราจะมาเจอกันแบบนี้นี่เป็นครั้งแรกนะพี่เจี๊ยบที่เราจัดตั้งททจในเขตนี้
ค่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ค่ะเขต
แล้วก็
ยี่สิบเอ็ด
เขตยี่สิบเอ็ดครับแล้วก็เป็นเขตที่เราได้ รับเลือกตั้งสกทั้งสองเขต
ทั้งสองเขต
ทั้งสองเขตปกครองครับก็คือฉัตรชัยหมอดีแล้วก็พี่สราวุธนะครับนะครับสราวุธ
โอ้
เดี๋ยวยังไงมีคำถามอยากแลกเปลี่ยนในเขตนี้ปัญหาในเขตผมคิดว่าเรามีสกตอบได้แน่นอน
ใช่ค่ะ อ๋อมีสกมาด้วยสองท่านนะคะ
นะครับ มีท่านใดอยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะทวงงานไหมครับป้ายซอยหายบางทีโทรมานะครับมีไหมฮะเออ
ค่ะ
นะครับถ้าไม่มีเดี๋ยวผมว่าพี่เจี๊ยบน่าจะพอ
มีมีนโยบายสั้นๆนิดเดียวที่อยากจะนำเสนอไม่เกินสักสองนาที
อ่ะ ได้ครับ
นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็อยากจะให้โตโต้ได้เล่าว่าคุณเป็นใครมาจากไหน
อ๋อได้ได้ครับ
โตโต้เป็นใครมาจากไหน โตโต้เป็นคนดัง
ได้ครับ
เป็นนักกิจกรรมนะคะ เคยเอ่อเป็นแกนนำในการต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยนะคะ
ครับ
เคยถูกกลั่นแกล้งรังแกแล้วทำไมจึงต้องเป็นโตโต้ที่มาสมัครที่นี่นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะมีข่าวดีว่าพรรคก้าวไกลนะคะได้เข็นนโยบายออกมาแล้ว จะขอพูดแป๊บเดียวสั้นๆไม่ให้เสียเวลาของท่านนะคะ ไทยรัฐค่ะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้เปิดศักราชใหม่แล้วลงนโยบายของพรรคก้าวไกลเป็นพาดหัวตัวไม้พาดหัวตัวใหญ่ติดต่อกันสองวันค่ะ ถ้าบ้านใครรับไทยรัฐนะคะจะเห็น ไม่ทราบว่าโตโต้เห็นหรือยังคะ
ผมเห็นในออนไลน์ครับออนไลน์ก็ลง
เห็นในออนไลน์ค่ะเป็นหนังสือพิมพ์กระดาษนะคะเดี๋ยวไปดูนะคะพาดหัวข่าวแล้วว่านโยบายของพรรคก้าวไกลนะคะ เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับนะ แก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็เซ็นธรรมนูญกรุงโรมนะคะ ไอ ซี ซี ค่ะตรงนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนมากนักแต่อยากจะบอกว่าคือเป็นนโยบายหนึ่งในเก้าที่จะทยอยออกมาทุกๆ สองถึงสาม สัปดาห์แต่ว่าเราเลือกที่จะเอานโยบายเสาแรกก็คือการเปลี่ยนโครงสร้างการเมืองไทยก่อนนะคะแล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องที่ทุกท่านต้องสนใจก็คือเป็นเรื่องปากท้องคราวนี้ก็จะมาใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกวันทุกวันแล้วใช่ไหมคะอ่าก็จะเป็นเรื่องปากท้องทุกๆสองสัปดาห์ค่ะเราจะเข็นนโยบายออกมานะคะต่อไปนายพลนายพลตำรวจทั้งหลายนะคะที่เกษียณอายุ พรรคก้าวไกลจะเสนอว่าไม่สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้อีกเจ็ดปี หมายความว่าวันที่คุณเกษียณแล้วอีกเจ็ดปีหลังจากนั้นคุณเป็นสวไม่ได้คุณเป็นปปชคุณเป็นสมัครเป็นองค์กรอิสระไหนๆก็ไม่ได้ทั้งสิ้นนะคะแล้วก็สิบสองข้อที่น่าสนใจมากๆอันนี้ก็คือเป็นข่าวดีแล้วเสาร์ที่สอง สาม สี่จนถึงเสาร์ที่เก้าเดี๋ยวจะเอ่อเสาหลักในการที่จะ ให้ให้สมาชิกพวกเราได้อุ่นใจว่าพรรคก้าวไกลได้ศึกษาเรื่องนโยบายเศรษฐกิจนะคะเราบอกแล้วว่าการที่เราจะเพิ่มเงินสวัสดิการผู้สูงอายุเมื่อวานเป็นผู้ที่ เขตเท่าพิภพมาค่ะก็คนก็จะสนใจเรื่องที่ใกล้ตัวใช่ไหมคะอะไรที่มันใกล้ตัวเรานะคะนโยบายผู้สูงอายุนะคะภายในสี่ปีถ้าเราได้เป็นรัฐบาลจะขึ้นเป็น สามพัน บาท ค่ะอันนี้ไม่ใช่เรื่องแบบเมื่อปีหกสองเคยมีหลายๆพรรคการเมืองที่พูดแบบนี้มาแล้วนะคะอาจจะเคยได้ยินเมื่อปีหกสองเคยมีพรรคการเมืองหลายๆพรรคการเมืองที่หาเสียงโดยบอกว่า ต่อไปนี้เด็กจบปริญญาตรีจะได้เงินเดือน สองหมื่นสี่พัน
ครับ
จบอาชีวะจะได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน ใช่ไหมคะ
ได้หรือยังครับ
ได้มีใครได้ยังคะ
ยังไม่ได้
ค่าแรงขั้นต่ำอีกวันละสี่ร้อยยี่สิบมีบ้านใครได้หรือยังคะ ใช่เพราะว่าเขาพูดโดยที่เขาไม่ได้
ครับไม่
ไม่ได้คิดว่าเขาจะเอาแหล่งรายได้มาจากไหน
ครับ ใช่
การพูดแบบ เอาผลประโยชน์เฉพาะหน้า
ครับ
นะคะแล้วก็ค่อยมาแก้ตัวกันทีหลังแต่ตอนนี้เราได้ศึกษาแล้วค่ะว่าเราตัดงบเรือดำน้ำไปลำละ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทค่ะ
ครับผม
เรือดำน้ำอะไรคะเรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่องยนต์ค่ะ เรือมาก่อนเครื่องยนต์มาทีหลังแล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะคะซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์คือได้ศึกษาแล้วเราลองมาคิดดูแล้วว่าถ้าเราไม่ซื้อไอเรือดำน้ำสามสี่ลำแล้วก็เครื่องบินอะไรต่ออะไรเรียกชื่อไม่ถูกนะคะหลายๆรุ่นนะเราจะสามารถสร้างโรงพยาบาลขนาดโรงพยาบาลรามาศิริราชได้ทุกภูมิภาคนะคะคนเฒ่าคนแก่อยู่ภาคใต้อยู่ภาคเหนือ
ครับ
ไม่ต้องให้ลูกหลานหยุดงานแล้วก็พานั่งรถไฟมาคืนหนึ่งเพื่อจะมาต่อคิวที่ศิริราชตั้งแต่ตีสี่ มันเป็นภาพที่มันน่าสังเวชใจนะคะอ่าก็
คือเวลาเราพูดถึงตัวเลขงบประมาณเนี่ยตามระเบียบเขาบอกว่าคุณเสนอนโยบายได้แต่คุณต้องบอกด้วยว่าคุณเอาเงินมาจากไหนใช่ไหมครับพี่เจี๊ยบพูดไปเมื่อสักครู่ก็คือว่าเราจะนำมาจากตัดงบกองทัพนั่นแหละเป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า
ค่ะทั้งหมด
ที่จะมีการจัดซื้อเนี่ยล็อตหนึ่งก็หลายพันล้านนะครับเรือดำน้ำตอนนี้ที่เราเชงไว้อยู่ที่จีนอยู่นะฮะไม่มีเครื่องยนต์นะครับก็จะตัดไปนะครับก็จะได้เงินตัวนี้มาในการทำนโยบายถูกต้องไหมครับพี่เจี๊ยบครับ
ค่ะไล่ไปถึงกางเกงในของพลทหารในกองทัพด้วยนะคะ
ครับผม
แทนที่จะซื้อจาก
นะครับ
Lazada ตัวหนึ่งห้าสิบบาทหกสิบบาทก็ซ่อไปซื้อตัวหนึ่งเกือบสองร้อยบาทนะคะ
ครับก็
รองเท้าแตะกางเกงในกินกันทุกรูปแบบแล้วตรวจสอบไม่ได้ค่ะ
ครับ บริษัทส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทของแม่บ้านทหารทั้งหลายนะครับมามาเป็นนอมินีนะครับเอาละนะครับก็พี่เจี๊ยบครับมีคำถามเมื่อสักครู่ไม่กล้าถามส่งซิกมา
ค่ะค่ะ ค่ะ โอ้ถามได้เลยค่ะอยากอยาก
บอกว่า ทำไมพรรคก้าวไกลถึงเสนอนโยบายนิรโทษกรรมตั้งแต่ปีห้าเจ็ดทำไมถึงไม่ทำตั้งแต่ปีสี่เก้า
อ๋อ อ๋อ
อ่านะครับ
ได้ค่ะเอาสั้นๆนะคะเรื่องนี้เกิดจากการที่ตัวตัวดิฉันเองได้อภิปรายไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะคะเป็นตรงนั้นเป็นนำร่องเลยค่ะ
ครับ
อภิปรายว่าถ้าเราไม่นิรโทษกรรมมันก็เริ่มต้นนับหนึ่งไม่ได้แต่โจทย์ใหญ่ก็คือเราจะเริ่มนับตั้งแต่เมื่อไหร่ดีนะคะเพราะว่ามันก็มีเหตุการณ์มาตลอดพฤษภาธมิฬปีห้าสอง
ครับ
ห้าสามเหตุการณ์หกตุลาหนึ่งเก้าใช่ไหมคะคราวนี้ดูอย่างนี้ค่ะสิบหกปีที่ผ่านมาของปัญหายิงกลางเมืองหลวงเขตกระสุนจริงยิงกลางเมืองหลวงนะคะเก้าสิบเก้าศพมันผ่านมาแล้วสิบหกปี
ครับ
สิบกว่าปีเนี่ยคดีเนี่ยส่วนใหญ่อะมันจบไปแล้ว
ครับ
นะคะมันจบไปแล้วไม่ว่าจะเป็นคดีเสื้อแดงเผาเซ็นทรัลเวิลด์ไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรเนี่ยมันก็ถูกยกฟ้องไปแล้วนะคะการที่จะให้มันย้อนเป็นนิรโทษกรรม
ครับ
ยาวลึกลงไปในประวัติศาสตร์มันจะอาจจะทำได้ช้า
ครับ
แล้วมันทำไม่ได้จริงแล้วจะมีอุปสรรคมากมายเพราะว่ามันมีทั้งคดีอาวุธ
ครับ
คดีระเบิดมันมีคดีที่มีความซับซ้อนแต่เราเลือกที่จะปักหมุดหมายที่จะเริ่มตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดครับ
เริ่มตั้งแต่สมัยคุณประยุทธ์ก่อน
ครับ
นะคะเอาที่มันทำง่ายแล้วทำได้จริงแล้วก็เข็นออกมาให้มันสำเร็จซะก่อน
ครับ
เพราะว่ามันมันทำได้จริงถ้าเกิดเราไปเอาตั้งแต่ประวัติศาสตร์เนิ่นนานมันจะรุงรังแล้วมันทำไม่ได้
ครับ
เอาตรงนี้ก่อนเพราะว่า เมื่อไปรวบรวมคดีทั้งหมดนะคะ สองพัน กว่าคดีจากศูนย์ทนายสิทธิมนุษยชนและรวมทั้งคดีหนึ่งหนึ่งสองอีกสองร้อยกว่าคดีรวมทั้งเยาวชนอีกหลายสิบคนเนี่ยเราเห็นว่าตรงนี้ทำได้จริงแล้วมันเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิเสรีภาพเกี่ยวข้องกับการใช้มาตรา
ครับ
สี่สิบสี่ นะคะของคุณประยุทธ์เกี่ยวข้องกับการใช้พรกฉุกเฉินเกี่ยวข้องกับการใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
ค่ะทำให้ดูก่อนเมื่อทำได้จริงแล้วนะคะขยับขึ้นไปค่ะ
ครับ
เลยเลยขึ้นไปในประวัติศาสตร์
แสดงว่าในการนิรโทษกรรมเนี่ยมันจะรวมผู้ต้องโทษคดีทางการเมืองที่เกี่ยวกับเรื่องทางความคิดคือหนึ่งหนึ่งสองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะรวมทั้งหมดตั้งแต่ปีห้าเจ็ดมาจนถึงปีปัจจุบันแปดปีค่ะตลอดเวลาที่เผด็จการทรราชสองแผ่นดินครองเมืองอยู่
ครับ ครับผมก็พอจะเห็นอนาคตแล้วว่าลิบหลีแต่ก็ต้องทำใช่ไหมพี่เจี๊ยบ
ถ้าเรา
ลิบหลีแต่ต้องทำไม่ยากใช่ไหมขั้นตอนเป็นยังไงครับพี่เจี๊ยบ
ถ้าคิดว่าไม่ยากนะคะเพราะว่า ขั้นตอนก็คือก็สามารถเสนอนะคะตอนนี้กฎหมายเข้าชื่อนะคะ
ครับ ครับ ห้าหมื่น
ห้าหมื่นนั่นกฎหมายเกี่ยวกับกฎหมายรัฐธรรมนูญแต่ถ้ากฎหมายที่มันเป็นรองจากกฎหมายรัฐธรรมนูญมันก็เออ
พรบอ๋อครับผม หนึ่งหมื่น ประมาณนั้นนะครับ
หมื่นสองหมื่นนะคะ
ครับให้พวกเราเข้าชื่อกัน
เข้าชื่อแล้วเดี๋ยวนี้เข้าชื่อก็ง่ายมากค่ะเข้าชื่อทางออนไลน์
ครับ ครับ
ไม่ต้องมานั่งถ่ายบัตรประชาชนตั้งโต๊ะเขียนกระดาษแป๊บเดียวก็ได้หมื่นสองหมื่นชื่อนะคะแล้วก็อาจเสนอคอรมอโดยตรงเลยก็ได้ออกมาเป็นพรกเป็นพระราชกำหนดเลยก็ได้
ครับ ครับ ถ้าเราเป็นรัฐบาลอะไรก็ง่าย
ถ้าก้าวไกลที่เป็นรัฐบาล
ครับ
อะไรก็ได้เพราะว่า
ครับ
มันมันไม่ได้พูดเกินจริงนะโตโต้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ขนาดเราเป็นฝ่ายค้านนะที่ผ่านมาเราเป็นฝ่ายค้านเราทำอะไรไปแล้วพรบสุราก้าวหน้า
ครับ
นะคะพรบสมรสเท่าเทียม ไม่มีพรรคฝ่ายค้านไหนในประวัติศาสตร์การเมืองที่จะเสนอกฎหมายได้สำเร็จขนาดนี้
ครับ
เดือนหน้านะคะพรบสุราก้าวหน้าไม่ทราบว่าพี่น้องได้ติดตามกันหรือเปล่านะคะสุราก้าวหน้าหมายความว่าการทลายทุนผูกขาดเสือสิงห์มีกี่มีกี่ยี่ห้อคะสิงสาราสัตว์ที่ผลิตเบียร์ผลิตเหล้า มีมีอะไรคะ
ครับ ครับมีสองสามตระกูลนั่นแหละฮะ
มีช้างมีเสือมีสิงห์อะไรพวกนั้นนะใช่ไหมคะแล้วทำไมต้องให้เขารวยอยู่แค่สองสามตระกูล
ครับ ครับครับครับ ครับ
เราไม่ใช่คนเหรอ
ครับ ครับ
เราไม่ใช่เจ้าของประเทศเหรอคะแล้วถามจริงๆว่าความยุติธรรมมันหายากขนาดนี้เลยเหรอใช่ไหมคะ
ครับ
ไปเดินทางไปภาคเหนือนะเขาก็ปลูกอะไรมามีมีสับปะรดมีข้าวโพดมีอะไรเขาควรที่จะได้ทำเหล้าทำอะไร ของเขาเองถูกไหมคะ
ครับ
ก็เป็นอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะแบบอยากจะบอกเลยว่าเออมันทำได้จริงขนาดเป็นพรรคฝ่ายค้านยังสามารถผลักดันเมื่อมีพลังมากพอฝ่ายฝ่ายรัฐบาลฝ่ายครม.เขาปฏิเสธไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ก็ทำได้อ่ะมีอะไรอีก
ครับหวังว่าเราจะได้เข้าสภาไปเป็นรัฐบาลสมัยที่จะถึงนี้นะครับ
ก็มั่นใจนะว่าเราจะต้องเป็นรัฐบาลน่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ใช่ไหม
ครับ ครับ
มั่นใจ
เสียดายพี่เจี๊ยบไม่ได้เสนอตัวลงอีกรอบหนึ่ง
อ่าไม่เสนอตัวลงเพราะว่ามั่นใจแล้วมีโตโต้แล้ว
ครับ ขอบคุณครับครับก็
เพราะว่ามีโตโต้มีนักกิจกรรมมีเลขาธิการพรรคมีคนที่แหลมคมแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในวัยที่มีพลังมากๆอันนี้จะถอยไปอยู่ backup เบื้องหลังเป็นคน support เป็นเป็นเจ๊ดันดีไหมคะ
ครับเจ๊ดังครับ
เดินสายค่ะตอนนี้กำลังเดินสายไปมหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะคะนี่เพิ่งกลับมาจากมหาวิทยาลัยพะเยานะที่จังหวัดพะเยาที่แม่โจ้นะคะแล้วก็ไปเจอคณะบดีคณะรัฐศาสตร์แต่ละที่แล้วเราก็ไปปักธงทางความคิดไปสร้างคน
ครับผมดีเลยครับงั้น
ดีไหม
ดีครับก้าวไกลเขตบางนาพระโขนงนี้ก็จะเป็นพยายามจะจัดให้เป็นเขตเข้มแข็งนะครับวันนี้ไม่ได้เดี๋ยววันหน้าต้องได้นั่นคือ
ค่ะ
เค พี ไอ ที่เราตั้งไว้นะครับจะสนับส่นุนพรรคต่อไปนะครับขอบคุณมากครับพี่เจี๊ยบครับขอบคุณมากครับ
ใช ใช่ ขอบคุณค่ะ
ก่อนจะจากกันนะครับผมเมื่อสักครู่พี่เจี๊ยบเปิดหัวไว้ว่าทำไมผมถึงได้มาลงก็ยังไม่มีโอกาสได้พูดได้อธิบายกับพี่น้องประชาชน